คือเรา SketchUp ไปครั้งเดียวเนี่ยเราสามารถไปออกแบบใส่โปรแกรม SketchUp หรืออะไรที่คุณถนัดได้นะฮะไม่ว่าคุณจะเอาเฟอร์นิเจอร์ใส่ นะฮะเป็นรูป สาม ดี หรืออะไรก็ตามนะฮะ มันจะทำให้ง่ายขึ้นคือทำครั้งเดียวจบนะครับวัดไปเลย เวลามาหน้างานจริงคุณก็ ทำครั้งเดียว แล้วจะไปออกแบบอะไรก็ได้ตลอด อันนี้ข้างหลังผมที่เห็นนี่ก็จะเป็นครัวที่ผมจะนำไปใส่ หลังบ้านครับซึ่งจะเป็นตู้นะฮะมันเป็นตู้เก่าครับ เนี่ยอันนี้มันจะเป็นตู้เก่า เนี่ยเดี๋ยวจะให้ช่างเขาทำสีใหม่เปลี่ยนเป็นสีขาวนะฮะ ซึ่งไอ้ตรงที่ มันเป็นสีเขียวเนี่ยที่ทำเพิ่มขึ้นมานะฮะเนี่ยตู้นี้ทำเพิ่มขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ทำเพิ่มขึ้นมานะครับตอนแรกมันจะเป็นตัว L แต่ว่าผมแก้ใหม่เป็นตัว I แบบยาวๆเลยแล้วเดี๋ยวไปติดข้างหลังนะฮะข้างหลัง ในครัวเมื่อกี้ครับเนี่ยจะติดแบบ ติดแบบยาวไปเลยครับ เนี่ยติดแบบยาวไปเลย เนี่ยผมออกแบบไปแล้วติดติดผนังนี้แล้วก็ยาวไปตรงนู้นแล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นบริเวณ ที่เป็นท่อ น้ำนะฮะตรงนู้นจะวางเพื่อเป็นพวกเครื่องซักผ้านะครับ แล้วตรงนู้นก็จะเป็นประตูเปิดออกไปนะครับเวลาไปตากผ้าอะไรก็ได้สบายนะครับ นะฮะ ก็เดี๋ยว รอติดตามความคืบหน้านะครับ ของผมเอ่อบ้านเนี้ย ผมว่า ผมเลือกไว้สองแบบนะก็คือ ขาย หรือปล่อยเช่านะฮะถ้ามีคนจะซื้อไปปล่อยเช่าเนี่ยคือบ้านหลังเนี้ยมันปล่อยเช่าได้ สามหมื่น อัพนะฮะอย่างต่ำเลย สามหมื่น เพราะว่า ในไซส์สองเนี่ย ผมให้คนจีนเช่าอยู่ที่ สามหมื่น นะแต่บ้านเนี้ย คุณให้ สามหมื่น ก็ได้ สามหมื่นสอง สามหมื่นห้า ได้หมดนะฮะ เล็งๆนี้ที่คนจีนเขาจะมาเช่าแล้วก็เขามาเช่าเนี่ยเขาจะไม่ค่อยได้อยู่ แบบมาอยู่วันสองวันแล้วอาทิตย์หนึ่งก็กลับจีนแล้วก็มาใหม่วนอยู่อย่างเงี้ยครับ นะ แล้วบ้านหลังเนี้ย คืออยู่เองก็คุ้มนะ คือมันเป็นหลังมุม เห็นไหมเนี่ย มันเป็นหลังมุม อ่ะทุกคนดู เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกั้นเป็นระแนงเพิ่มนะฮะเนี่ยจะกั้นระแนงไปตลอดแนวเลย ให้มันเป็น private ให้มันเป็นความส่วนตัวแล้วก็จะจัดสวนให้สวยงามสวนเนี่ยผมวาด ผมออกแบบไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะโปรแกรม วาดไว้เรียบร้อยเดี๋ยวออกมาก็ให้ทุกคนชมกัน นะครับแล้วก็บริเวณ ตรงหน้าบ้านเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหม ตอนแรกมันจะมีตัวเนี้ยเป็นคานขึ้นมาซึ่งมันเวลาเราเราก้ามก้าวข้ามเนี่ยมันไม่ได้นะฮะบางคนจอดรถปุ๊บอ่ะดูบริเวณจอดรถ บางทีจอดรถปุ๊บ อ่ะเปิดประตูลงมา ปุ๊บอยากจะขึ้นทางนี้ ก็ผมก็เลยตัดตรงนี้ออก เห็นไหมเนี่ยตัด ตัดให้มันเป็นเรียบเงี้ยไปเลย ให้มันเสมอกับพื้นนั่นเลยไม่ไม่มีอะไร มาเอ่อล้ำขึ้นมา เวลาลง ลงรถปุ๊บ ขึ้นบ้านตรงนี้ได้เลยนะฮะ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเทให้เป็นสเต็ปเพิ่มขึ้นมาให้มันขึ้นง่ายนะครับ นี่ตรงนี้ผมได้เปลี่ยนกระเบื้อง อ่ะเดี๋ยวดูกล้องหน้ากัน นี่ครับ กระเบื้องบริเวณ หน้าบ้านนะฮะตรงนี้ นะครับอันนี้ก็ได้มาฟรีๆนะฮะ ลายกระเบื้องที่ผมใช้เป็นไง นี่ ของดีอย่างแพงนะครับเนี่ยลายเนี้ย มันเป็นลายใหม่ครับ ก็วันนี้ก็ได้ทำการ กำลังปูอยู่ฮะยังไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเทานะฮะ ก็ อีกอย่างหนึ่งที่ผมได้มาเพิ่ม แถม ดีด้วยเพราะว่าเขาก่อเป็นปูนขึ้นมานะเนี่ยข้อดีของบ้านมือสองคือเวลาเขาต่อเติมอะไรเนี่ยคุณซื้อต่อมาเนี่ยได้หมดเลยเห็นไหม ตู้รองเท้าเห็นไหมครับเป็นปูนนะเนี่ย คือไม่ต้องกลัวพองอะไรเลยเดี๋ยวผมทำหน้าบานใส่ก็ เรียบร้อยแล้วสวยงามแล้วทำหน้าบานสวยๆ นะครับหลังคาโรงจอดรถอะไรมีพร้อม นะฮะ ประตู ตรงกำแพงตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น อิฐช่องลมสวยๆนะครับตรงเหล็กตรงนี้เดี๋ยวเอาออกนะครับ เนี่ยน่าอยู่นะครับ บ้านบ้านหลังเนี้ย น่าอยู่ ธรรมชาติเสียงนกร้องเห็นไหมแล้วซอยก็น่าอยู่สะอาดตานะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ เพื่อนบ้านดีนะครับแล้วก็หมู่บ้านเงียบสงบ นะครับปลอดภัยมีรปภ รักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คือทำเลตรงนี้มันมันเป็นทำเลเกรด A นะครับผมบอกก่อนว่าผมทำเฉพาะบ้านที่เป็นทำเลเกรด A เท่านั้นนะครับเกรด A คืออะไรก็คือ อยู่ใกล้ โรงเรียนต่างๆโรงเรียนไทยโรงเรียนนานาชาตินะครับอยู่ใกล้สนามบินนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้ห้างสรรพสินค้ามากมาย นะฮะ อยู่ใกล้แหล่งทำงาน นะฮะมีนิคมโรงงานแถวๆนี้ก็มีเยอะนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนแบบ ลองลองมาดูมาชมก่อน บ้านเนี้ยมันเป็นบ้านหมู่บ้านชื่อหมู่บ้านเดอะวิลเลจเดอะวิลเลจบางนาครับอยู่ถนนบางนาตราดกมสิบนะครับตรงนี้ผมอยู่นี้เป็น เดอะวิลเลจนะครับแล้วก็ เขาเรียกซอยมหาชัยนะฮะซอยมหาชัย เอ่อเป็นตำบลบางพลีนะครับอยู่จังหวัดสมุทรปราการนะครับถ้าใครสนใจนะครับที่ จะ เช่าบ้านหลังนี้นะครับ หรือจะซื้อบ้านหลังนี้ หรือ จะเป็นนักลงทุนบ้านหลังนี้นะครับ ค่าผลตอบแทนเนี่ย ได้มากกว่าธนาคารแน่นอนครับ ก็คือคุณไปกู้แบงก์มานะครับ แล้วคุณจ่ายดอกเบี้ย สัก หกเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า สาม ปีแรกมันจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่บ้านหลังเนี้ย มันให้ผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ เกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่แล้วแต่ราคาที่ให้เช่านะฮะ ผมมีวิธีคิดให้ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อผมมานะครับ คุณจะได้ผลตอบแทนจากการลงทุนคุ้มแน่นอนครับผม แถมผู้เช่าแถวนี้ครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจีนที่ คือเรามีความคุ้มคือเขาไม่ได้อยู่ทุกวัน เขามาอยู่ สองสาม วันแล้วเขาก็กลับจีนนะฮะเขาก็คอนแทคอยู่เงี้ย อยู่ สองสาม วันแล้วกลับจีน บางทีหนึ่งเดือนเนี่ยมาอยู่แค่ห้าวันก็มีนะครับ เพราะว่าผม ผมติดต่อเขาอยู่ตลอดนะฮะ คือมาดูอยู่ประจำนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อผมมานะครับ Tanaphol.Property ครับผม สวัสดีครับ